สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
ถ้าการเมืองดีสถานีโทรทัศน์จะไม่ปลดพนักงาน ถ้าการเมืองดีนะฮะ บริษัทขนส่งสีส้ม นะครับจะไม่ปลดพนักงานเป็นพันคน และก็ไม่ปิดกิจการเป็นขนส่งต่างประเทศไม่ขนส่งภายในอีกแล้ว ขอบคุณครับผมนะฮะ ถ้าการเมืองดี นะฮะ ถ้าการเมืองดีประเทศไทยจะไม่โดนข่มขู่จากว้าแดง ถ้าการเมืองดีประเทศไทยจะไม่เสียอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะภายใต้อาณาเขตของประเทศไทย ถ้าการเมืองดีจะไม่เอาผัวมาอ้างว่ารักผัวเป็นคนใต้ก็เลยรักภาคใต้ไปด้วย ถ้าการเมืองดีระบบการแจกเงินจะต้องไฮเทคกว่านี้นะฮะไม่ใช่ โอนเข้าบัญชีแล้วให้คนไปถอน นะฮะ ถ้าการเมืองดีนะฮะคนคงไม่ตกงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี นะฮะ ไม่ต่างอะไรกับคนที่มีวิสัยทัศน์นะฮะ อย่างโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่ทำหนังเรื่องอำนาจหนองคาย อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไฮเปอร์ลูปถ้าการเมืองดีไฮเปอร์ลูปจะทำให้ไทยพ้นกับดักรายได้ปานกลาง เป็นรายได้ต่ำ ถ้าการเมืองดีธนาทวยบอกว่าแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ต้องแก้ที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะฮะถ้าแก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยคนจะไม่ติดโควิดฮะ เป็นวิธีที่ชาญฉลาดมากนะฮะเออนะฮะ รณรงค์ให้คนไม่ป่วย ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย อันนี้คือวิสัยทัศน์ของพ่อทอน นะฮะคนที่เป็นนักร้องโคเวอร์ขอนไม้ ที่ร้องหลบลิขสิทธิ์จนคนฟังเนี่ยฟังไม่รู้ว่าเพลงอะไร เพราะเขาบอกว่าต้องรณรงค์ให้คนไม่ป่วยเนี่ยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย และเป็นคนตัวตั้งตีตัวตีที่อยากนำ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามาในประเทศไทยจนคนไทยเนี่ยเสียภูมิคุ้มอ่าเสียภูมิคุ้มกัน บางคนตายเงียบๆบางคนไหลตายแบบข่าวไม่ออก เยอะแยะมากมายต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าการเมืองดี Voice ที วี ก็คงไม่ปิด และไม่พอแค่นั้นเสนอการแก้ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะโดยการปล่อยให้มันเซาะแล้ว วิธีการก็คือผมธนาทวยผมเป็น คนที่ ผมเป็นคนใต้นะครับผมก็อยากจะแก้ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะ ด้วยการที่ปล่อยให้มันเซาะแล้วเดี๋ยวผมก็ไปสร้างถนนใหม่ในพื้นที่ด้านในเอาก็คือแก้ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะโดยการปล่อยให้มันเซาะแล้วก็ไปสร้างถนนใหม่ ในพื้นที่ด้านใน ถ้าเป็นผมอ่ะผมก็ไม่อุ้มหรอกการบินไทยอ่ะ นะฮะ แล้วก็ไปนั่งแบก คนที่ด่าทหารว่าภาษีภาษีภาษี ถ้าจะทวงภาษีก็ต้องไปดูคอร์สมินิวปอเพราะที่กองทัพให้ข้อมูลมาคือค่าใช้จ่ายหลักสูตรนี้เรียนฟรี และได้รับการสนับสนุนจากกองบัญชาการของกองทัพไทยแปลว่าใช้ภาษีกูแบบเต็มๆเอาไอ้ส้นตึกเขาให้เรียนฟรี พอเขาคิดตังค์มึงก็บอกว่าคนสอนกินภาษีมึงพอเขาให้เรียนฟรีมึงก็มาบอกว่าคอร์สเรียนฟรีนี้ ใช้ภาษีพวกมึงสรุปแล้วมึงจะเอายังไง มินิวปอให้เรียนฟรีก็คือให้ความรู้กับประชาชน ก็เอาภาษีประชาชนมาคืนประชาชนโดยการให้ความรู้ประชาชนแล้วมึงก็บอกว่าใช้ภาษีกูแล้วสรุปมันยังไง นะฮะแล้วกูขอบอกนิดนึงนะครับว่าทหารทุกคนเขาก็กินภาษีกันทั้งนั้นแหละอ่ะทหารทุกคนเขาก็ใช้ภาษีกันทั้งนั้นแหละเขาก็จ่ายภาษีทั้งนั้นแหละไม่มีทหารคนไหนเขาไม่จ่ายภาษีหรอกเพราะกว่าเขาเขาจะได้เงินเดือนมาเนี่ยเขาก็โดนหักภาษีมาก่อน คือกูก็งงนะเรื่องภาษีเนี่ย นะครับอ้างหาอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่ต้องจ่ายก็ไปแจ้งอำเภอนะครับต่างๆเอาบัตรประชาชนคืนไป บอกผมขออนุญาตเอาบัตรประชาชนคืนเพราะผมไม่อยากจ่ายภาษีเพราะผมอ่ะจ่ายภาษีไปแล้วแล้วประเทศเนี่ยก็ไม่ให้อะไรผมเลย นะฮะมันก็ไม่ต้องจ่ายก็ไม่ต้องเอาบัตรประชาชนนะครับเพราะนั้นก็คิดดูถ้าอยู่ในประเทศนี้แล้วมันโดนกดทับ อยู่ในประเทศนี้แล้วมันลำบาก อยู่ในประเทศนี้แล้วรู้สึกว่ามันกระอักกระอ่วง นะฮะ ขบวนพายลุง นะฮะ ขบวน เอ่อ สีลุงต่างๆเดินขบวนกันไม่ได้เกิดประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยปิดถนนทำรถติด ไม่ได้เกิดประโยชน์ส้นตีนอะไรเลย นะครับ เชิดชูเต็มเป็นแถวทีเงี้ยมีปัญหากับ มีปัญหากับสมเด็จพระราชินีจัดงานวิ่ง มึงรถติดแปดโมงแต่เขาวิ่งเสร็จตั้งแต่ตีสี่ นะฮะและขบวนการวิ่งเนี่ยเป็นการโปรโมทประเทศไทยโดยมีนักวิ่งระดับโลกนะฮะ ที่ชื่อว่าคลิปอะไรสักอย่างผมไม่รู้อะนะฮะเขาเป็นคนต่างชาติแล้วเขาก็ลงคลิปวิ่งของเขาเนี่ยกับพระราชินีเนี่ยผ่าน นะฮะโซเชียลมีเดียของเขาซึ่งมีคนติดตามเป็นล้านๆคน มันก็ช่วยโปรโมทผ่าน สายตาต่างๆให้คนเห็นว่าประเทศไทยเรามีอะไรบ้างเป็นยังไงคนรักกันแค่ไหนพระราชินีก็ไม่เคยถือท่านก็ไม่เคยถือตัว นะท่านวิ่งร่วมกับประชาชน นะครับเหมือนปุถุชนธรรมดาทั่วไป นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าประเทศไทยเนี่ย นะฮะ อยู่กันเป็นครอบครัว มึงก็มีปัญหาเรื่องของวิ่งจะมาทรงมาแซะนะฮะไอ้ส้นตึกเขาวิ่งจบตีสี่รถมึงติดแปดโมงมึงโทษเขา ชั่งน้ำหนักวิธีคิดสักนิดนึงนะฮะ เอาเวลามานั่งแซะเนี่ยมึงเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าเอาเวลาไปหาตังค์ให้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวมึงก็ย้ายออกไปย้ายออกไปเถอะนะฮะอย่าไปอยู่เลย อย่าไปอยู่เลยนะครับผมนะฮะ อืม นะฮะถ้ามันอยู่ลำบากงั้นไม่ได้ไล่นะครับเดี๋ยวก็หาว่าสลิมไล่สลิมไม่ได้ไล่แต่ว่าที่พูดคือรักและเป็นห่วง นะครับรักและเป็นห่วงพี่ๆน้องๆชาวด้อมกีบ นะฮะที่ทนอยู่กับประเทศไทยแล้วมันโดนกดทับ นะครับ แล้วมันไม่มีเสรีภาพนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูแล้วลองดูว่าเออประเทศไทยเขาไม่ได้ห้ามให้มึงอยู่ เขาไม่ได้รั้งให้มึงอยู่ นะครับถ้ามึงมีศักยภาพที่จะไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ที่ ที่มันสามารถที่จะสร้างรายได้กับมึงได้มึงไปเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะในประเทศไทยต่างๆเนี่ย นะครับประเทศไทยมีความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายที่ขนาดที่ นายกนิดนะฮะคนก่อน ยังพูดว่าเอ้าประเทศไทย มี อี อี ซี ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า อี อี ซี คือขุมทรัพย์ของประเทศไทย เขามึงไม่ได้เคยให้ปัญญาคนไง วันๆมาสร้างแต่ผลิตคำวาทกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับ